สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องลุงวิมลเด้อพี่น้องเด้อ เช้ามื้อนี้พี่น้องบ่ได้ไปตลาดเด้พี่น้อง บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปสำรวจราคาควายเลยพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกพี่น้อง พายุเข้า พายุเข้าก็บ่ได้ไปแล้ว ก็สิมาเฮ็ดนำงัวนำควายเจ้าของพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังบ่มีหญ้าอยู่ ยังบ่ได้หญ้าอยู่ เพราะว่าฝนตก สิเอาหญ้าบ่ได้ ก็บ่ได้ทันได้กินหยังแล้วมื้อนี้ รอกินฟางแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ช่วงนี้ราคาควายก็ตกต่ำพี่น้องเอ้ย จั่งใด ราคาควายตกต่ำ ผู้เลี้ยงก็ลำบาก หาอาหารให้กิน เลี้ยงมา บางคนก็ซื้อมาแพงๆ ราคามาลงก็ลางคนก็หลุบเด้อพี่น้อง หลุบอยู่เด้ หลุบหลายคนอยู่ ซื้อมาตัวละแสน 200,000 ก็หลุบพี่น้อง มาเขาให้ตัวละ 20,000 30,000 ช่วงนี้ ถือว่าขาดทุนหลายอยู่ ก็สู้ๆ ไปก่อนพี่น้อง สำหรับผู้ที่ซื้อมาแพง สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้เลี้ยง ทันได้ซื้อก็มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ ช่วงราคาควายมันอ่อนลงนี่ก็ ถ้าเฮายังอยากเลี้ยงอยู่ก็ไปซื้อมาพี่น้อง ซื้อมาเลี้ยงมันก็สิบ่ได้ลงทุนหลาย 100,000 นี่ก็ได้หลายโตเด้พี่น้อง ลงทุนแสนเดียวนี่ก็ได้หลายโตอยู่ แม่งามๆ คู่มื้อ แต่ก่อนนี่แม่ส่ำนี่ก็ตัวละ 60,000 70,000 พี่น้อง คู่มื้อเหลือ 3-4 หมื่นนี่ล่ะ หันสิงามแน่ก็ 40,000 ราคามันก็อยู่ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง สมัยคู่มื้อนี่ แต่ก่อนบ่ได้เด้ ราคามันสูง มันไปตามกระแสพี่น้อง ช่วงเขาเจ้าปั่นราคา ราคามันขึ้นก็ไปตามกระแสมัน ราคามันก็สูงขึ้น คนก็แย่งกันซื้อ ก็ได้ซื้อแพง แต่ว่าช่วงนี้ราคามันก็ต่ำลง อ่อนลง แล้วก็ผู้สิเลี้ยงก็สิได้ซื้อถูกเลี้ยง ก็พอซื้อเลี้ยงอยู่ช่วงนี้นะ ซื้อยามมันถูกก็ไปขายยามมันแพงพี่น้อง มันบ่แพงมันก็บ่ มันราคาบ่ขึ้นสูงก็เฮาก็ได้ซื้อถูก มันก็บ่เป็นหยัง เลี้ยงไป ขายลูกขายเต้าไปก็มีพอได้ใช้พอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มันช่วงมันถูกก็ จะเผาขาย ผู้ซื้อมาแพงแล้วก็จะเผาขาย หันซื้อมาแพงมาขายถูกแล้วก็ ขาดเด้พี่น้อง ซื้อมาแพงก็เก็บไว้ก่อน สู้ไปซะก่อน จนกว่าว่ามันจะได้ลูกมันได้ลูกได้เต้ามามันก็ได้หลายตัวขึ้นก็ขายถูกมันก็หลายตัวมันก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นอยู่ ซื้อมาแพงๆแล้วเห็นว่ามันถูกแล้วมาขายถิ่มขายออกนั่นก็ มีแต่ลุบกับลุบพี่น้อง เลี้ยงไว้ผมก็เคยเจอคือกันล่ะหลายเที่ยอยู่ซื้อมาพี่น้องซื้อมามันมาลง ราคามันลงขายออกบ่ได้ก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปมันได้ลูกได้เต้ามาก็ค่อย ขายลูกปีละตัวสองตัวไปตัวใดมันงามเราก็เก็บเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไว้ มันก็สามารถกู้ทุนคืนได้อยู่ต้องใช้เวลาแน่ก็อดทนเอาพี่น้อง เพราะว่าเฮามักมาสายนี้เฮาก็ต้องอดทนจักหน่อย ราคาพวกหมู่นี้มันสิบ่ตายตัวพี่น้อง ลางปีงัวควายมันอึดมันก็ราคาแพงหันปีใดงัวควายมัน ล้นตลาดมันหลายเกินหรือคนต้องการเขาซื้ออิ่มซื้อพอแล้วบ่มีคนซื้อมันก็ถูก เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาศึกษาพี่น้องศึกษาวิธีการเลี้ยง ซื้อไปเลี้ยง คิดว่าสิช่วงนี้ก็ มีเงินแสนก็ได้หลายตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หาเสือแม่งามๆไปเลี้ยง การซื้อควายซื้องัวเลี้ยงก็ แนะนำอยากให้ซื้อแม่มันดีๆจักหน่อยพี่น้อง ให้มันสูงๆจักหน่อยอย่าไปเอา คอลอแคแลมาเลี้ยงเด้พี่น้อง หันเฮาเอาขี้ลายมาเลี้ยงเท่าใดแฮงราคาแฮงต่ำแฮงต่ำลงพี่น้อง ราคาต่ำลงยังบ่พอ บัดนี้เฮาก็งัวเฮาควายเฮาก็บ่งามพร้อมก็คนก็บ่อยากได้เด้อบัด เพราะว่าช่วงนี้ราคามันต่ำราคามันถูกนี่เขาก็สิหาเอาแต่ตัวงามๆควายเนื้อควายขี้ลายจังซี่บ่มีราคาเลยพี่น้อง ก็สิบ่มีไผสนใจ แต่ว่าเฮาซื้อของเลี้ยงนี่เฮาอย่าซื้อถูกหลาย อย่าซื้อขี้ลายหลายหาเบิ่งแม่งามๆแหน่จังซื้อนี่พี่น้อง หาเบิ่งแม่งามๆจังซื้อไปเลี้ยงให้มันได้ลูกมา ถึงแม้นราคาถูกมันก็ยังได้ขายได้ถ้าแม่งาม ถ้าแม่ขี้ลายนี่ราคาถูกแล้วยังบ่พอยังคนบ่อยากเอานำเฮาอีกเด้ ถ้ามันช่วงมันถูกเนาะพี่น้องเขาก็เล็งใส่แต่ตัวมันงามพุ่นเด้เพราะว่าตัวงามมันก็ถูก เขาก็เลือกเอาแม่งามแม่สาวแม่งามๆ คือจังซี่ 30,000 40,000 เขาก็ซื้อแล้วเด้มันงาม หันเป็นงัวอันนั้นจิปองัวบ้านเฮาเป็นแม่สาวอยู่คลอแคแลหมื่นกว่าบาท ก็ยังบ่มีไผอยากซื้อพี่น้องนี่ล่ะ แนะนำเป็นแนวทางเกษตรกรพี่น้องมือใหม่เด้อ การซื้องัวซื้อควาย อย่าทันใดทันซื้อได้พี่น้อง บางคนก็มีแต่หาใส่เงินหาใส่เงิน ปั๊มๆจักหน่อยถ้าเฮาสิเลี้ยงก็คือปั๊มๆใจจักหน่อยพี่น้อง ซื้อบ่หลายโตซื้อน้อยโตแต่ว่าซื้อหันเป็นตะเบิ่งเป็นตะเลี้ยงจังซี่นะพี่น้อง ซื้อเอาเป็นตัวๆเป็นตะเลี่ยงมาเลี้ยง กับก็เบิ่งโครงสร้างเบิ่งอันนั้นมันพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเบิ่งหยังมัน หลักๆมันก็ให้สูงให้ความสูงมันเกิน135ขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ135มันเป็นควายที่บ่ตกเกียรติแห้งหลาย หันไปซื้ออันความสูงเมตร20เมตร10เนี่ยโอ้ยพี่น้อง มันแม่นอยู่ดอกหลายๆตัวก็จริงอยู่ แต่ว่ามันซื้อยากขายยากยามเฮาอยากขายน่ะพี่น้องมันบ่มีผู้มักนำเฮา แม่เตี้ยๆ132แต่ว่าหันส่งลูกดีๆก็เป็นตาซื้ออยู่ กับเวลาเฮาอันซื้องัวซื้อควายเลี้ยงน่ะ หาเบิ่งแม่มันส่งลูกพี่น้อง เบิ่งแม่มันส่งลูกแน่ นี่นมควายที่ส่งลูก นี่พี่น้องหัวนมย่านๆจังซี่พี่น้อง นี่ควายตัวนี้เนี่ย ให้นมลูกดีๆพี่น้อง น้ำนมนี่ บ่ต้องห่วงโลด แต่ว่าควายแม่นี่บ่สูงเด้ สูงแค่132แต่ว่าเพิ่นก็ให้ลูกก็พอเบิ่งอยู่ พี่น้องลูกเพิ่นก็ เป็นตัวแม่ก็ อ้วนดีอยู่ คือว่าให้น้ำนมลูกดีอยู่ เวลามันกินนมผมมาเบิ่งมันยามมันกินนี่ ขี้ตำปวกปากน้ำพื้นดินนี่มันสิขูลงนี่จนขาวเบิดเลยพี่น้อง คือน้ำนมมันหลายขี้ตำปวกปากมันก็ขูลง นี่แม่นี่ ให้ลูกส่งลูกดี แต่ว่าเป็นควายบ่สูง แต่ว่าก็ ให้ลูกส่งลูกอยู่ ก็สำหรับผู้ที่ ซื้อควายเลี้ยงก็ให้ซื้อเลี้ยงจังซี่ล่ะ ซื้อเลี้ยงแนวนี้ล่ะพี่น้องหันต่ำก็ต้องต่ำแบบนี้ หันสูงก็ต้องให้อ่างใหญ่ เท่าใหญ่โตใหญ่พี่น้อง กินหญ้าเก่ง อย่าซื้ออันควายที่อัน กินหญ้าบ่เก่งเด้แบบหิหญ้าแบบเรียกกินสันกินนั่น โอ้บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าเฮาต้องให้มันกินเอง ให้มันกินเองบ่แม่นว่าให้มันเฮาหาให้กินอย่างเดียวบ่ไหวเด้เฮาสิบ่ไหวสิเมื่อย นี่สำหรับแม่นี่กินหญ้าเก่งพี่น้องนี่ ควายกินหญ้าเก่ง เบิ่งปากมันโลดพี่น้องปากใหญ่ๆกว้างๆขนข้างบ่ค่อยมีดอก กินหญ้าเก่ง แม่นี่กินหญ้าบ่เลือกหญ้าแก่ๆก็กิน ให้ลูกก็ก็โอเคอยู่เรื่องลูกมัน พี่น้อง แม่นี่แม่สาวนี่เอื้อยน้องกันตัวนี้ลูก หลานปังตัวนั้นลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องเป็นตัวแม่อย่างดีอยู่ ก็โครงสร้างแม่เพิ่นก็ใช้ได้อยู่ นี่โครงสร้างแม่เพิ่นก็ใหญ่ แต่ว่ามันก็บ่แม่นจัดในระดับควายงามพี่น้องแต่ว่าเป็นควายที่ว่าสามารถพัฒนาได้ โครงสร้างใหญ่ สูง140พี่น้อง138ถึง540ควายแม่นี่ก็ถือว่าหันเฮาเลี้ยงระดับกลางๆระดับฟาร์มน้อยๆคือเฮานี่ก็ พอเลี้ยงอยู่ เฮาก็ หันเฮามีเงินหลายก็บืนใส่ตัวละ ฟาร์มใหญ่ๆพุ่นโลดพี่น้องฟาร์มใหญ่ๆแต่ว่าเฮาซื้อควายฟาร์มใหญ่ๆแล้ว ก็มันก็บ่ดังคือเขาเวลาเฮาขายมันก็ขายถูกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ฟาร์มใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาซื้อออกจากเพิ่นมาแล้วมันก็เป็นฟาร์มเฮามันบ่แม่นซื้อของเพิ่น บางคนน่ะว่าไปซื้อฟาร์มใหญ่ๆมาแล้วเจ้าของสิได้ขายแพงๆคือฟาร์มเพิ่นใหญ่ๆบ่แม่นเด้พี่น้อง เป็นการเข้าใจผิดเด้นะ บ่แม่นพี่น้องถ้าเพราะว่าเพิ่นผลิตออกมาแล้วเพิ่นสิซื้อคืนเพิ่นก็ยากเพราะว่าฟาร์มเพิ่นน่ะคือผลิตขายอย่างเดียวเพิ่นบ่ได้รับซื้อก็เป็นข้ออ้างเขาเจ้าซื่อๆพี่น้องว่าสิซื้อคืนลูกบักนั้นบักนี้นะ สุดท้ายแล้วก็ซื้อเด้อซื้ออยู่ก็ซื้อในราคาต่ำพี่น้องบ่ได้แม่นซื้อราคาสูงเพราะว่าเฮาบ่แม่นคนดัง แต่ว่าเฮาก็อย่าแล่นตามกระแสคักหลายอย่าแล่นนำฟาร์มใหญ่ๆคักหลาย คันซื้อก็ซื้อหวังว่าสิเอามาเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์น่ะก็จบ บ่ต้องหวังว่าสิมา อันขายลูกคืนเพิ่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องมันบ่ได้ไปตลาดก็พามาเบิ่ง ควายในฟาร์มเจ้าของนี่ล่ะเบิ่ง ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆตามที่เฮามีประสบการณ์ที่ผ่านมา บ่แม่นอย่างว่าเป็นกูรูเด้อพี่น้องก็พอรู้เล็กๆน้อยๆก็ พอเอามาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาได้ เบิ่งเขาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ